Und dann, Sepp, Sepp.
ชับ
Oh.
<laughs> ลีฮาโลทักทายสวัสดีทุกคนจากเมืองคีประเทศเยอรมนีเช่นเคยนะคะ
Ja, ich glaub schon.
มื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังน้อวะติก็ตามเคยนะคะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดคลิปเฮ็ดกับข้าวให้อ้ายบ่าวเยอรมันเนาะค่ะเนาะก็ให้ตัวเองนำล่ะค่ะก็รวมกันไปเลยเนาะจ้ะเนาะแบบก็อยากตั้งหัวข้อซื่อๆหั้นล่ะว่าเฮ็ดกับข้าวรอสามีอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะก็ตั้งหัวข้อให้น่าสนใจ แต่อ้ายบ่าวก็กินอีหลีเนาะค่ะแต่แค่บ่ได้กินพร้อมกันเนาะมื้อนี้อ้ายบ่าวออกไปทำธุระข้างนอกเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่ได้กินพร้อมกัน กลับมาก็เกือบบ่ายแล้วเนาะจ้ะเนาะเฮามันเป็นแม่บ้านยุคใหม่เนาะบ่ต้องรอสามีท่ากินพร้อมกันแบบนี้นะ <laughs> แล้วอ้ายบ่าวเลาก็บ่ได้ซีเรียสเนาะค่ะเรื่องอันกินก่อนบ่กินก่อนเนาะจ้ะเนาะบ้านเฮาเว้าปานมีหลายคนเนาะค่ะก็เฮาแค่สองคนนี่ล่ะค่ะอ้ายบ่าวกับสาวญ้อเนาะก็คือบ่ต้องท่านะไผหิวก็ไปกินก่อนได้เลยแบบนี้นะจ๊ะอ้ายบ่าวก็เลี้ยงง่ายบ่ยุ่งยากเนาะค่ะเนาะมื้อใดมีกับข้าวอันที่สาวญ้อเฮ็ดไว้วางอยู่บนโต๊ะก็คือกินได้เลยเนาะแต่ถ้ามื้อใดบ่ได้วางอยู่ในโต๊ะก็คือแสดงว่าบ่มีเนาะอ้ายก็สิไปเปิดตู้เย็นกินอันพวกชีสพวกอิหยังของลาวเนาะค่ะเนาะบ่ยุ่งยากค่ะ และอีกอย่างก็บ่เคยจ่มให้เมียเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งได้ก็สาธยายมาตั้งนานเนาะค่ะมาเข้าเรื่องกันเลยมื้อนี้ก็สิเฮ็ดอันเมนูปลาเนาะค่ะสาวญ้อก็สิเฮ็ดปลาย่างนะคะปลาสลิดย่างในหม้ออบลมร้อนนะคะแล้วก็อันหมกปลาซิวเนาะค่ะเนาะปลาซิวอันนี้ก็ได้มาแต่ร้านเอเชียตั้งนานแล้วค่ะมันเหลือเนาะก็คล้ายๆว่าเอาออกมากินให้มันหมดหั้นนะปลาสลิดอันนี้ก็ต้องหมักก่อนนะคะ หลังจากหมักเข้าเนื้อแล้วเนาะก็ค่อยเอามาย่างหม้ออบลมร้อนแบบนี้เนาะค่ะอาหารอีสานนี่ส่วนผสมก็บ่หลายนะคะ ก็มีผงวิเศษแล้วก็ปลาแดกเนาะค่ะเนาะเท่านี้ก็แซ่บแล้ว จากนั้นก็รอทั้งสองอย่างสุกเนาะค่ะเนาะเราก็ค้างไฟไว้เราก็จะมาตำหมักถั่วนะคะอันนี้สาวญ้อสิตำหมักถั่วกินนำเนาะค่ะเนาะตำหมักถั่วกินกับปลานี่เข้ากันได้สาวญ้อก็มักแต่ถ้าสิให้เข้ากันสุดๆก็คือกินกับปลาทูแล้วก็ไข่ต้มเนาะค่ะเนาะแต่สาวญ้อมีปลาอันนี้ก็เลยสิกินอันนี้ให้หมดก่อนเนาะค่ะเนาะเคลียร์ทุกอย่างในตู้เย็นแล้วก็ซื้อของใหม่มาเติมประมาณนี้เนาะจ้ะตำหมักถั่วสาวญ้อก็มักตำแหลกๆเนาะค่ะเนาะเวลาเราปรุงเครื่องปรุงมันก็ได้เข้าเนื้อเข้าหนังอะนะเวลาอันคุยกินน่ะมันแซ่บๆเดะเครื่องปรุงทุกคนก็น่าสิรู้อยู่เนาะตำหมักถั่วเนาะก็คือตำหมักหุ่งนั่นล่ะแต่สาวญ้อสิบ่ใส่น้ำตาลเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอาหารลาวของสาวญ้อนี่เวลาเฮ็ดก็สิบ่ใส่น้ำตาลหั้นนะเป็นคนบ่ค่อยมักติดหวานปานใดเนาะถ้าเป็นอันอาหารอีสานมาเด้อมากินข้าวกับอ้ายบ่าวเยอรมัน ค่ะ
Ja, hallo, Sawasdee Krap, moin. <laughs> Oh, ich glaube, heute kam ich zu spät nach Hause. Meine Frau hat schon fast alles aufgegessen.
<laughs>
Aber ein bisschen hat sie mir ja noch übrig gelassen. Jetzt probiere
ไม่ใช่ของเหลือนะคะ มันเป็นของที่แบบ
Ja, jetzt probiere ich mal, was wir damit haben.
จง ไว้นะคะ จงไว้ให้สามีเนาะค่ะเนาะ
Hier sehen wir einen kleinen Fisch. Moin.
<laughs> หมกปลานะคะ
Mhm. Mhm. Ja, auch wenn hier Reis drin wäre.
อาหารอีสานขาดไม่ได้นะคะ
Mhm.
คือข้าวเหนียวนะคะ
Ah ja, Reis ist noch da. Habe ich aber Glück gehabt.
<laughs> นี่ ich weiß.
Hm.
Guten Appetit.
Danke und gleichfalls.
Guten Appetit คือ ทานให้อร่อยนะคะ
Hm. Und dann, Sepp, Sepp.
Scharf?
Oh. Ja, ich glaub schon.
<laughs> Bisschen นะ
Hm.
อืมตำมักถั่วนะคะเนาะ Hier Fisch. Die große Fisch.
Oh ja. Die Soße,
Scharf นะ
Soße ist gut. Ich glaube, ich erstmal.
Nur bisschen, nicht so viel.
Ja, ich habe.
Ja, weil das scharf.
Oh, nun will ich mal den Fisch.
Nur Fisch. Ich habe nur Ei für dich. Ich habe Kim, Kim.
Immerhin.
Alles ne.
Hm. Sepp. Hm, lecker. Sehr gut.
Hm. Vorsicht, ne?
Hm.
Vielleicht noch nicht.
Hm, mal gucken. So.
Noch nicht alles weg. บอกให้เราระวังนะคะ เพราะว่าบางทีเราก็เอาก้างมันออกไม่หมดเนาะ
Hm. Hm. Lecker.
ปลาสลิดเนาะแซ่บแต่ปลาสลิดแม่ไข่เนาะแต่บ่าวเพิ่นบ่ค่อยมักกินไข่ดอกเพิ่นกินแต่นั้นก้าง
Mhm.
<laughs> ก้างก้างปลาเลย
Ja, ja, so eine kleine
Vorsicht ได้ ich möchte nicht äh, was นะ
Witwe.
<laughs> Witwe <laughs> ฉันไม่ต้องการเป็นม่ายนะคะ
<laughs>
<laughs> บอกไอ้บ่าวอยู่เสมอเนาะค่ะว่าใช้ชีวิตให้ระวังเนาะค่ะเนาะเพราะว่าฉันบ่อยากเป็นม่าย
Die Witwe wäre nicht so schön, da muss ja nicht sein. <laughs> Sehr lecker.
Dankeschön. Wie klein Fisch lecker นะ
Hm?
ปลาซิวเนาะค่ะปลาซิวเยอรมัน <laughs> จากนำเข้ามาจากแต่ไสดอก
Meine Fisch ist auch lecker, ja.
ซื้อมาตลาดเอเชียเนาะค่ะเนาะ
Hm? Hm?
Möchtest du probieren die Chili ja? Ich glaube nicht so scharf ja, die die grün.
Lecker.
<laughs> Aber nicht <coughs> นะ
Meinst du, dass ich das essen kann?
Ich glaube.
Die ganze?
Ja, ich nicht so scharf wie in Thai Chili. เอ่ออ่าซื้อมาแต่ร้านอันคนตุรกีเนาะค่ะ
Mhm.
Nicht so scharf นะ Nicht wie in Thai letzte Mal hast du gegessen นะ
Mhm. Das ist hier schärfer.
Ja, hier Thai Chili ไง อันนี้พริกอันนี้ซื้อมาจากละงานไทยเนาะค่ะเนาะก็ต้องเผ็ด อันนี้บ่แม่นแต่ก็กินได้
Mhm.
<laughs>
Aber sehr lecker.
เดี๋ยวขอตัวให้อ้ายไปกินข้าวก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อยๆของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Mhm.
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Tschüss, bye bye. สวัสดีครับ Ciao.
<laughs> ปลาทุกคนบ่น่าเชื่อว่าไอ้บ่าวสิกินหมดนะคะ นี่เหลือแต่ปลานะคะ ที่ไอ้กินไม่หมดเนาะ <laughs> สงสัยเพิ่นมักหมกปลาซิวนะคะหมกปลาซิวหมดนะจ๊ะมะเขือเขือกับหมดเนาะจ๊ะเพราะว่าสาวญ้อบ่กินมะเขือเขือเนาะไอ้บ่าวก็เคลียร์ให้หมดนะคะ <laughs>